ได้ยินข่าวคุณแสตมป์กันหรือยังครับ เข้าใจว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็อาจจะมีความคิดเห็นเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ผมเนี่ยก็จะมีความเห็นของผมเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นใจนะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งของคู่กรณี หรือว่าคนที่กล่าวหาว่าเป็นซาแซงนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับจุดเริ่มต้นเนี้ยเกิดจากที่คุณแสตมป์นะครับที่คุณแสตมป์เนี่ยเป็นนักร้องดังเนาะ แกเนี่ยได้ไปออกคอนเสิร์ตครับ และแกก็พูดกลางเวทีเลยนะครับ เข้าใจว่าหลังจากที่ร้องเสร็จนี่แหละว่าแกเนี่ยมีปัญหาทำให้แกเนี่ยต้องห่างหายจากวงการเนี่ยเกือบ 2 ปี ปีกว่าเกือบ 2 ปีนะครับ เพราะแกเนี่ยต้องเอาเวลาไปขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ แล้วก็ทำการปกป้องภรรยา เพราะภรรยาเนี่ยถูกคุกคามใช่ไหมครับ หลังจากที่ทางคุณแซมเนี่ยออกมาพูดอย่างนั้นนะครับ รถทัวร์เนี่ยก็แห่ไปแบบหาใหญ่เลยครับว่าใครนะครับ เพราะว่านะครับมีการ พัวพันนะครับถึงนายพลท่านหนึ่งด้วยที่มีการข่มขู่นะครับ โดยอ้างว่าจะยัดคดีใส่คุณแสตมป์หรือว่าภรรยาคุณแสตมป์นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างแบบเฮ้ยมันไม่ดีนะทำอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับชาวเน็ตก็ขุดคุยครับ และทางวงดนตรีนะครับของ TillyBirds เนี่ยก็ได้ออกประกาศออกมานะครับ ว่าทางเขาเนี่ยขอวางตัวเป็นกลาง เพราะว่าคดีนี้มันเป็นคดีชู้สาว ซึ่งไอ้คำว่าชู้สาวครับหลายๆคนก็แบบเอ้ยที่คุณแสตมป์เขาออกมาพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องชู้สาวนะ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของซาแซงเรื่องของแบบแฟนคลับที่แบบ คลั่งดาราเป็นพิเศษจนทำให้เกิดความรำคาญไม่ใช่หรอ มันไม่ใช่ชู้สาวนะ หลังจากนั้นนะครับไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเข้าใจว่ามีแหล่งข่าวนะครับได้ออกมาโพสต์นะครับเป็นคล้ายๆกับว่าคำฟ้องนะครับคำฟ้องศาลเนี่ยซึ่งในนั้นเนี่ยมีคำว่าชู้สาวอยู่ด้วยนะครับชาวเน็ตเนี่ยก็เลยงงว่าเอ๊ะสรุปมันยังไงแน่นะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยครับก็จะมีคู่กรณีเนี่ยอยู่ 4 คน 4 คนก็ 2 ฝั่งเนาะฝั่งคุณแสตมป์ภรรยา และฝั่งของคู่กรณีนะครับที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นซาแซงแล้วก็แฟนของเขานะครับซึ่งเป็น sound engineer ของวงดนตรียักษ์ใหญ่ วงหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับคดีฟ้องร้องกันเนี่ยค่อนข้างอีลุงตุงนางเลยครับแต่จากที่จับใจความได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับทางคุณแสตมป์เนี่ยได้มีการคบหานะครับกับทางภรรยาอยู่แล้ว มีการจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องอยู่แล้ว แต่อาจจะมีความสนิทสนมกับคู่กรณีเนี่ยเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อาจจะสนิทสนมกันมาแบบสักระยะหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าสนิทสนมเลเวลไหนนะครับจนนะครับทางภรรยาเนี่ยได้มีการ ผิดสังเกตหรือว่าจับได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ก็เลยไป สืบเสาะนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ซึ่งจุดเริ่มต้นเลยนะครับทำให้ภรรยาของคุณแสตมป์เนี่ยเกิดข้อสงสัยนะครับก็คือมีคลิปคลิปหนึ่งครับที่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเจอดาราหรือศิลปินเนี่ยส่วนใหญ่เราจะถ่ายรูปกับใครครับถ่ายกับดาราหรือศิลปินใช่ไหมครับแต่ในคลิปคลิปนี้ครับดาราศิลปินเนี่ยกลับเป็นคนถ่ายรูปให้เรากับแฟนคลับเขา ซึ่งมันก็ผิดสังเกตใช่ไหมครับผมจำได้นะครับคลิปเนี้ย เหมือนจะออกทีวีด้วยครับเหมือนตอนนั้นนะเป็นมุกตลกกันแหละว่าแบบเดี๋ยวนี้เขาไม่ถ่ายรูปดาราแล้วนะเขาใช้ให้ดาราเนี่ยถ่ายรูปให้นะครับเหมือนตอนนั้นผมก็แบบผ่านหูผ่านตาเหมือนกันแต่เราเนี่ยไม่ได้คิดอะไรครับเพราะเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเนาะแต่ภรรยาเขาเนี่ยตะขิดตะหวงใจครับก็เลยไปสืบครับพอไปสืบมาเนี่ยก็ มีคำร้องนะครับเพราะเขาเนี่ยฟ้องชู้ให้กับคู่กรณีด้วยนะครับซึ่งในคำฟ้องชู้เนี่ยก็มีการระบุนะครับว่าเนี่ยที่โรงแรมนู้นโรงแรมนี้โรงแรมนั้นแต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามีหลักฐานยืนยันหรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่อยู่ในคำฟ้องนะครับซึ่ง โดยสรุปแล้วนะครับเข้าใจว่าเป็นการยอมความกันในคดีชู้นี้นะครับให้ทางฝั่งจำเลยเนี่ยชดใช้เงินนะครับมูลค่า1ล้านบาทความจริงเนี่ยทางภรรยาเขาเนี่ยเรียกร้องไป10ล้านบาทแต่ว่าไกลเกลี่ยกันเหลือแค่1ล้านบาทนะครับคดีนี้ก็เป็นการยอมความไปเนาะส่วนคดีอื่นๆเนี่ยเข้าใจว่าทางฝั่งของคุณสแตมกับภรรยาเนี่ยยอมความไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางคุณสแตมเนี่ยออกมาให้ข้อความว่าถ้าเกิดว่าไม่ยอมความเนี่ยฝั่งที่เป็นพ่อของทาง ซาแซงเนี่ยครับเขาขู่ว่าจะยัดคดีใส่ทางคุณแซมเนี่ยก็เลยจำยอมว่าต้องยอมความนะครับและสุดท้ายแล้วนะครับก็ปัจจุบันนะครับทั้ง4คนนี้ก็ให้ความคิดเห็นหรือว่าให้ข้อความเนี้ยที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับทางคุณสแตมเนี่ยบอกว่าคบกับน้องคนนี้จริง ทางน้องคนนี้ก็แจ้งว่าไม่ได้คบกับคุณสแตม และทางแฟนของน้องคนนี้ก็เชื่อน้องคนนี้ว่าน้องคนนี้ไม่ได้คบกับคุณสแตมและคดีชู้เนี่ยหลายๆคนก็สงสัยเอ้าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้คบกันจริงเนี่ยแล้วยอมเสียเงินไปทำไมตั้ง1ล้านบาทใช่ไหมครับทั้งฝั่งของ2คนนี้เขาออกมาประมาณว่าเขาจ่ายเงินไปเพราะว่าเขาแบบตัดความรำคาญและอีกอย่างตอนนั้นพ่อเขาก็แบบไม่ค่อยสบายไม่อยากมาศาลบ่อยซึ่งประเด็นนี้ครับหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะมันไปศาลมันก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะ ทำไมถึงไปไม่ได้หรอมันเป็นเพราะว่าคุณผิดจริงหรือเปล่าแต่ทางแฟนของทางคู่กรณีเนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับซึ่งหลังจากนะครับที่ทางแฟนของคู่กรณีเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์หรือให้ความคิดเห็นนะครับหลายๆคนเนี่ยเขาก็แบบโถน้อง โถน้องยังเด็กอยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมน้องตามคนไม่ทันเลยหรืออยากได้น้องเป็นแฟนเพราะน้องแบบ โหเชื่อแบบแฟนทุกอย่างเลยเนาะน่าจะดีนะยังผ่านโลกมาไม่เยอะหรอซึ่งนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยความเห็นของ4คนเนี่ยยังไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นะครับแบ่งออกเป็น2ทีมเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยรถทัวร์เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปลงฝั่งไหนแต่ทั้งผมนะครับในความคิดส่วนบุคคลของผมนะครับเหตุเกิดจากที่คุณสแตมอาจจะ นอกใจหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุต้นตอนะครับแล้วในมุมมองเขาเขาอาจจะมองว่าผมนอกใจก็จริงแต่ผมกลับมาหาภรรยาแล้วนะทุกอย่างก็ควรจบที่ในความเป็นจริงครับในเรื่องของความสัมพันธ์นะมันไม่ได้จบกันง่ายขนาดนั้นนะครับแล้วเหมือนกับว่ามีคนขุดเหมือนกันว่าคุณสแตมก็มีหลายๆเรื่องที่อาจจะพูดจาไม่จริงนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ยพูดกับเพื่อนเขายังไงพูดกับภรรยายังไงและพูดกับน้องเขายังไงถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไปพูดกับน้องเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวก็มาจะหย่ากับภรรยานะรอแป๊บนึงได้ไหมนู่นนั่นน้องเขาก็มีความหวังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ฝั่งน้องของเขานะครับเหมือนน้องเขาก็โดนกระทำเหมือนกันเพราะในสังคมปัจจุบันนะครับเราจะเห็นข่าวแบบโลก2ใบ3ใบ4ใบซึ่งการที่เราสมมติว่าเราเนี่ยจะมีแฟนหลายๆคนเนี่ย แล้วเรามีภรรยาอยู่แล้วเนี่ยหรือมีคู่สมรสอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องโกหกแรกๆเลยมุกคลาสสิกเลยก็คือ กำลังจะเลิกกันกำลังจะหย่ากันเพื่อให้เขาอยู่ต่อใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้ว่าเคสเนี้ยเกิดประมาณนั้นหรือเปล่านะครับแต่เขาเนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้ครับทั้งที่ต้นเหตุเนี่ยเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมจิตใจตัวเองได้เนาะไปมีอะไรกับคนอื่นนะถ้าเราเนี่ยแต่งงานแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับก็สามารถแชร์เอาไว้ที่คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ